สวัสดีครับ ผมแทม พศิน อัธยาตมวิทยากับรายการ Look at Me Special ซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่งาน Big Camera Big Pro Days ครั้งที่ สิบ เป็นสุดยอดงานกล้องแห่งทศวรรษภายใต้คอนเซปต์ที่ชื่อว่า The Experience Make it Happen ซึ่งงานนี้นะครับก็เป็นงานเดียวที่รวบรวมช่างภาพระดับแนวหน้าของประเทศไทย มาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องการถ่ายภาพอย่างไม่มีที่สิ้นสุด งานนี้จัดตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สี่ กันยายนอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับใกล้เวลาเปิดงานแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตลงทะเบียนก่อนแป๊บนึง สวัสดีครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือของเป็นวันแรกนะครับที่การเปิดตัวนะครับตั้งแต่ปีต่อไปนะครับวันที่
โชว์เริ่มแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
Start spreading the news. I'm leaving today. I.
และอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้นะครับที่เรียกได้ว่าช่างภาพทุกคนจะให้ความสนใจมากเป็นพิเศษในทุกๆปีนะครับก็คือ Live Studio ซึ่งจะรวบรวมนางแบบชั้นนำนะครับแล้วก็เปลี่ยนธีมไปวันละธีมนะครับทุกธีมเนี่ยสร้างสรรค์มาพิเศษเพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมงานเนี่ยได้ภาพที่น่าประทับใจกลับบ้านกันไป และในบริเวณนี้นะครับก็คือนิทรรศการภาพถ่ายภายใต้ชื่อ The Experience Make it Happen ซึ่งเป็นที่รวบรวมนะครับภาพถ่ายจากศิลปินช่างภาพอันทรงคุณค่านะครับแต่ละภาพเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเล่าเรื่องราวนะครับเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นที่เกิดขึ้นนะครับภาพที่สวยๆที่เห็นอยู่นี้เนี่ยทุกท่านก็สามารถมีโอกาสจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับซึ่งหากต้องการก็ขอให้แจ้งไว้กับพนักงานของ Big Camera นะครับรายได้ทั้งหมดนะฮะจะนำไปมอบให้กับโครงการเปิดตาดีสู่สังคมไทยนะครับโดยมอบให้หน่วยจักษุแพทย์ศัลยกรรมสภากาชาดไทยครับพี่เวท
โอ้สวัสดีครับคุณแอมครับ มายังไงเนี่ย
มาถ่ายทำรายการเชิญชวนคนมางาน Big Pro Day ครับ
สวัสดีครับ
พี่เวทในมือกล้องอะไรเนี่ยหน้าตาไม่คุ้นเลยครับ
อ๋อ นี่คือกล้องตัวใหม่ล่าสุดรุ่น เอ็กซ์ เอ สาม นะครับ
อืม
ซึ่งเอ่อมาถึงเมืองไทยเป็นกล้อง demo เนี่ยเมื่อวานนี้เองนะครับ
โอ้โห
อ่า
ยังร้อนอยู่เลยนะฮะ
ยังร้อนอยู่เลยครับ นี่เป็นอ่างานแรก Big Pro Day ที่เรากล้องตัวนี้มาโชว์นะครับ
ครับ ครับ
กระแสในเว็บไซต์ในโซเชียลเนี่ยดังมากนะครับ
ครับ
มีคนตามหาตัวนี้เยอะนะครับ คือโหมดฟังก์ชันการทำงานต่างๆ เช่นจอเซลฟี่เนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อก่อนนี้จอเราเนี่ยจะพับได้แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนนี้เราสามารถพับได้ถึง
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
สบายเลยครับ
นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยเรามีโหมด ต่างๆในการถ่ายภาพเยอะนะครับโดยผ่านจอทัชสกรีนนะครับ
ครับ อืม
ตัวอย่างเช่น
อยากจะโฟกัสตรงไหนก็จิ้มได้เลยแล้วก็ติด
ตรงนั้นได้จ้ะเพราะฉะนั้นเวลาเซลฟี่เนี่ยเรามีโหมดเพิ่มเข้ามานะครับเช่นโหมด
ครับ ครับ
Smile Shutter นะครับ
ครับ
Smile Shutter หมายถึงว่าเมื่อเราเลือกไปที่ Smile
ครับ พอยิ้มปุ๊บ
ยิ้มปุ๊บแล้วถ่ายเองนะครับ
กล้องถ่ายเองครับ
อันนี้เนี่ยมันช่วยให้แบบว่ารูปที่ออกมาเนี่ยไม่ต้องกลัวรูปเนี่ยมันจะออกมาแล้วไม่สวยนะครับอ่า
หน้าอารมณ์ไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่
ครับ
ค่ะในบูธของเรานะคะจะเป็นกล้อง Instax จาก Fujifilm ค่ะ วันนี้ใครที่สนใจการถ่ายภาพที่ถ่ายภาพปุ๊บ
ครับ
ได้ภาพออกมาเลยทันทีเราจะแนะนำเนี่ยให้ใช้กล้อง
ครับ
Instax ค่ะแล้วก็ในบูธนะคะเราจะมีกิจกรรมพิเศษค่ะ
ครับ
วันนี้ใครไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของ Fujifilm instax
ครับ
thailand กดไลค์เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะทำการปริ้นภาพให้ฟรีด้วยพี่แฮมสนใจไหมคะ
อืม
คือถ้าหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ใช่ไหม?
เขาจะเป็นกล้อง Instax ซึ่งเวลาเราถ่ายภาพจากกล้องตัวนี้ปุ๊บ
ครับ ภาพก็ออกมา
ภาพมันจะออกมาเลยทันทีแต่เราจะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยค่ะ
ครับ อันนี้
จะเป็นรุ่นนี้
ครับ
Instax Share เอส พี ทู เครื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องปริ้นภาพโดยเฉพาะเลย
อ
ตัวนี้ถ่ายืภาพไม่ได้
ม
แต่ข้อดีก็คือเราสามารถทำงานผ่านระบบ Wi-Fi ได้ สามารถปริ้นภาพได้ทุกที่ทุกเวลา เป็นสินค้าที่อยู่ในช่วงเปิดตัวด้วยค่ะ ปกติเนี่ยเราขายอยู่ที่เครื่องละ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแต่เฉพาะในช่วงเปิดตัวนี้นะคะ
ครับ
ลดราคาเหลือเครื่องละ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ
บาทค่ะคือถ้าพ้นช่วงเปิดตัวไปแล้วเนี่ย
ื ม
เราจะกลับมาเป็นราคาปกติใครสนใจต้องรีบมาซื้อเลยนะคะ
ครับ ครับ นี่มีอะไรที่จะแนะนำผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ก็จะมีตัวไฮไลท์ของงานตอนนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบแนวลุยๆ Action Cam นะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้เลย
อื ม
Olympus ที จี Tracker นะครับ ตัวนี้คุณสมบัติก็คือหลักๆนะครับ สามารถดำน้ำได้สูงสุดลึกสุดนะครับ สามสิบ เมตรนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ housing หรืออุปกรณ์ใดๆเลยนะครับ อ่า
ครับ
แล้วก็มีระบบวิดีโอ โฟร์ เค ด้วยนะครับ โอเค เราความละเอียดอยู่ที่ สิบห้า เฟรม per sec นะครับ
ครับ
ครับผม แล้วก็มี Full เอช ดี หกสิบ เฟรม per sec นะครับ แล้วก็ยังสามารถถ่ายภาพนิ่งได้ที่ความละเอียดอยู่ที่
อืม
แปด ล้านพิกเซล
ครับ
นะครับผม
แล้วไอ้ตัว grip ที่เป็น เป็น เป็นมือจับนี้ก็มาพร้อมกับเขาเลยเหรอครับ?
ตัวนี้มาพร้อมเซตเลยครับ ได้ทั้งตัวที่จับ grip ตัวนี้เลย แล้วก็มีหน้าจอมาให้ด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องซื้อติดนะครับเหมือนตัว
ครับ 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 ยี่ห้ออื่นครับ
ยี่ห้ออื่นนะครับ
แล้วตัวนี้เนี่ยมาในงานนี้มีโปรโมชันพิเศษอะไรไหมครับ?
มี สอง โปรโมชั่นครับ ถ้าสำหรับลูกค้าที่พิเศษสะดวกเงินสด หรือว่ารูดเต็มจำนวนนะครับจะมีส่วนลดให้อยู่สูงสุด
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้โฮครับ
ครับผมแต่ก็มีรองรับการผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ อยู่ที่สูงสุด หก เดือนครับผม
ครับ อันนี้จากราคาเต็มเท่าไรครับ?
ราคาเต็มตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อเงินสดก็จะเหลือประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท
อืม ก็ลดไปเยอะเหมือนกัน
นะครับ ใช่
ทีนี้เรามาดูที่บูธของ Panasonic นะครับ มีกล้อง โอ้โฮ มากมายนับไม่ถ้วนเลย แต่ว่าตัวที่สะดุดตาผมที่สุดนะครับ ก็คือเจ้าตัว จี เอ็กซ์ แปดสิบห้า ตัวนี้นะครับ
จุดเด่นของตัวนี้นะครับก็ในเรื่องของตัววิดีโอที่เป็นระดับ โฟร์ เค
ช่วยกันสั่นได้ประมาณกี่ stop ครับ
อ่าประมาณ สามจุดห้าถึงสี่นะค้รับโดยเฉลี่ยนะฮะ
โอ สบายเลย
ยังยังใช้ใช้งานกับพวกวิดีโอได้ด้วยนะ
ปะ ครับแปลว่าเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยแทนที่จะต้องไว้บนขา เราก็สามารถใช้มือโอ้โห
handheld ได้เลย นะครับ
เจ๋งมากเลย เดี๋ยวมาพบกับผู้ใหญ่ของ Sony เลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ปีนี้เราก็จะมีเพิ่มในของ G Master Lens ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
อาร์ เอ็กซ์ Series นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง อาร์ หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Series นะครับ ก็จะมีอยู่เหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะครับผมงั้นมาดูตัวหลักกันดีกว่า
ได้เลยครับ
นะครับตัวหลักของ Sony นะครับเอ่อปีที่แล้วเนี่ยเราได้ออก
สนใจมาก
R เอ่อ เอ เจ็ด อาร์ Mark ทู มาแล้วนะครับ
ครับ
ในปีนี้เราก็จะมีเลนส์นะครับออกมาอีกเยอะพอสมควรเลยแหละผมยกไฮไลท์ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ว่าเป็นเอ่อตัว G Master Lens นะครับ G Master Lens เนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพของมันเนี่ยเอ่อสุดยอดของคำว่าการถ่าย Portrait เลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยใบมีดของตัวไอตัวเลนส์ข้างในเนี่ยนะครับ ปกติแล้วจะอยู่ที่ เก้า grid
ครับ
นะครับ ตัวตัวเอ่อตัวที่จะ
รูรับแสง
รูรับแสงอะนะครับ
ครับ
ตอนนี้ไอตัว G Master เนี่ยมันจะเพิ่มมาเป็น สิบเอ็ด grid ด้วยกันนะครับทำให้เรื่องของ
อื ม
bokeh คุณภาพที่
ซอฟต์กว่า
ที่ออกมาเนี่ยมันจะทำให้ค่อนข้างสวยงามในเรื่องของ
ครับ
bokeh ที่ที่ที่จะได้รับนะครับของทาง
ครับ
Sony นะครับก็จะมีเพิ่มเติมก็คือตัว Action Cam ครับเอ่อ เอ เอส ห้าสิบ นะครับ จะเป็นตัวนี้ที่ทาง Big เอ้ยที่ทาง Sony และ Big Camera นะครับ ก็ยินดีที่จะเข้าร่วมประมูล
โอ้โฮนะครับโอ้โฮใครอยากได้นี่ต้องรีบไปจับจองที่นั่งเลยนะครับ
นะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับผม
แล้วก็ประมูลกล้องตัวนี้นะครับเริ่มที่
ใช่ครับ
หนึ่ง บาทเท่านั้น เรามาเจอกับบริษัทยักษ์ใหญ่อีกเจ้านึงนะครับ นิคอนซึ่งอยู่ใกล้กับเวทีใหญ่ของเราเนี่ยนะฮะ
เป็น Nikon ดี ห้าร้อย ครับ
ครับ
อ่าไอ้ Nikon ดี ห้าร้อย เนี่ยเป็นกล้องรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้นะครับ
ครับ
ข้อดีของมันก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นตัวย่อส่วนมาจาก ดี ห้า เลยนะครับมีมีจุดโฟกัสที่อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบสาม
อืม
จุดนะครับ
ครับ
speed ความเร็วเนี่ยก็ที่เรียกง่ายๆว่าเป็นน้องๆเลย ต่างกันแค่อะไรครับ
ครับ
ต่างกันแค่ว่า ไอ เอส โอ จากดีห้า
ครับ
เนี่ย ไอ เอส โอ อยู่ที่ สาม ล้าน ตัวนี้อยู่ที่ล้านนะครับ ถ้าอย่างหลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า ดี ห้า มีสเปคยังไง ตัวนี้เป็นรองอยู่แค่ที่ผมพูดที่เหลือเท่ากันหมด
ครับ แจ๋วมาก ๆ แล้ววันนี้ทางนิคอนมีโปรโมชั่นอะไรมานำเสนอไหมครับ
สำหรับโปรโมชั่นเนี่ยครับ เดี๋ยวผมยกให้น้องเขาเลยนะครับ
อ่า
เป็นคนดูแลเรื่องโปร
เยี่ยมเลยครับ
สำหรับดีห้าร้อย
โมชั่น
วันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเราจะลดสูงสุด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้
อืม
สิบ เดือน จากราคาที่ที่ตั้งเอาไว้อย่างเงี้ยครับมันก็จะลดได้สูงสุดตรงนี้เหลือประมาณ
โอ้โฮ สิบ
ห้า เจ็ด นิดๆอย่างเงี้ยครับให้ลูกค้าสามารถจับต้องได้
โอ้ ครับ จากเท่าไหร่นะครับ
จาก หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ก็เรียกได้ว่าลดเป็นหมื่นนะครับ
อ่า ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ของงานเป็น Nikon วัน เจ ไฟว์ ของเราขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ
ครับ
จิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้นะครับใช้งานคือสำหรับคนที่อยากได้กล้องตัวเล็กๆ
ครับ
ไปพกไปถ่ายรูปนะครับสบายๆคล้องคอนะครับเลย
ครับ
ตัวนี้สามารถเซลฟี่ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
องศา แล้วก็สามารถที่จะ แปดสิบหก องศาได้ด้วย ในกรณีที่เราถ่ายมุมต่ำมุมสูงหรือว่ายกขึ้นไปได้ตัวนี้
อืม ครับ ครับ ครับ
เวลานะคะ ตัวนี้ก็ตรงนี้ก็จะจัดโปรโมชั่นอยู่เหมือนกันพิเศษในงานลดสูงสุดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากราคาอ่าใช่
เยอะ เยอะกว่าตัวเมื่อกี้อีก
ถ้าจากราคาจริงๆแล้วมันอยู่ราคาประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
ก็ลดก็เหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นิดๆ สามารถจับต้องได้เหมือนกันสำหรับใครที่อยากได้กล้องตัวเล็กๆ
โอ้โฮ
ไว้เที่ยวพกสะดวกสะดวกนะคะเซลฟี่ได้อะไร
ครับ ครับ
อ่าสำหรับปีนี้นะครับ Canon เรานะครับ ก็เอา อี โอ เอส เอ็ม สิบ มาไฮไลท์โดยการที่จะเอามาไฮไลท์กับเอ่อแคมเปญ
ครับ
Rilakkuma นะครับ ก็คือว่าเอ่อลูกค้าท่านใดที่ซื้อกล้องรุ่นนี้ในงานนะครับ
ครับ
ก็จะได้แถมตุ๊กตาด้วย
โอ้โฮ น่ารักมาก
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ ที่พิเศษกว่านั้นคือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่ Canon เอา
ครับ
Rilakkuma มาเปิดตัวในงานนี้
อ๋อ ครับ ก็คือั่ได้ลิขสิทธิ์เข้ามาเลย
ตอนนี้ในท วทั้งประเทศ ใช่ ทั่วทั้งประเทศยังไม่มีใครมี
ครับ
เรานี่มีงานนี้งานแรก
อืมครับ
ก็อยากจะเชิญชวนครับ ให้ให้ทุกคนเนี่ยได้มาลองดูนะครับว่าเอ่อกล้องตัวนี้มันพิเศษยังไง
ครับ
แล้วก็จะได้มีเอ่อส่วนร่วมกับแคมเปญนี้ด้วย
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เอ่อ สนใจกล้องอันนี้มากเลยครับ แบบมีความสงสัยนิดหนึ่ง เพราะว่าหน้าตามันแปลกประหลาดมากเลย ผมอยากทราบว่ามันคือกล้องอะไรอะครับ
กล้องสามร้อยหกสิบองศาครับ มันสามารถถ่ายนะครับโดยการกดสั่งด้วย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 มือตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถแชร์ลงโซเชียลได้เลยนะครับ หลักการง่ายๆครับ
อืม
ก็คือนะตามลักษณะตามรีวิวที่เราออกมาให้ดู
ครับ
ก็คือว่าสมมุติว่าเราไปเที่ยวเงี้ยครับ อ่า เราก็สามารถที่จะดูในลักษณะเป็นมุมสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้ได้เลยนะครับ
ซึ่งอันนี้ต้องใช้ซอฟต์แวร์ของเขา
ใช่ครับเราจะมีในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับของ
ใช่ไหมครับ
Ricoh Vita ง่ายครับ
โอ้โฮ
ก็คือตัวแอปเราเนี่ย สามารถที่จะเป็นตัวดูจากรูปภาพได้เลย
อันนี้เท่าไรอะครับ
อ่าตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับต่อปัจจุบันนะถ้าในงานเราก็จะมีส่วนลดนะครับ
น่าสนใจมากเลยครับ
ครับ ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัว
เราจะเรียกว่าเป็นกล้องที่เรียกว่าอ่ากันน้ำก็สามารถที่จะถอดแยกได้เลยเห็นไหมฮะ
แล้วก็ยังทำงาน
อยู่นี่
โอ้
เห็นไหมครับยังทำงานได้อยู่นะครับ
โอ้โฮ
ตัวเนี้ยจากหลักการที่ดูมาแล้วเนี่ยมันสามารถห่างกันได้ประมาณ สามสิบ เมตร
ครับ
ถ้าเราไม่ต้องการแยกจอ อีกกรณีหนึ่งเราสามารถที่จะทำให้มันเป็นกล้องที่เป็นแบบว่าพับได้ เห็นไหมฮะ
นี่ไง
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ล้ำนะฮะ ถ่ายมาปุ๊บ จะได้มุมกว้างเลย
ครับ
Wi-Fi ก็สามารถแชร์เข้ามือถือได้โหลดแอป
ครับ
Xlim Connect เราผ่านมือถือ เอามือถือเราเป็นรีโมทได้ต่างก็เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งของ Casio เรานะครับนี่ครับ
ได้ ยังไงขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับเรียนเชิญ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาแวะดูอุปกรณ์เจ๋งๆที่บูธนี้กันดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยชิ้นเล็กนิดเดียวแต่ว่าผมสงสัยมากนะครับว่ามันทำงานยังไงแล้วทำอะไรได้บ้างนะฮะ เดี๋ยวรบกวนช่วยอธิบายหนะครับ
ครับ ก็ ProTac นะครับผม ฟังก์ชันการทำงานคือมี สี่ ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันที่
เดี๋ยวช่วยถือ
หนึ่ง เลยคือแจ้งเตือนเมื่อลืมของ คือเมื่อเราหลุดจากระยะประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะครับ ตัว tag จะดัง แจ้งเตือนในตัว tag ด้วย แล้วก็แจ้งเตือนเข้าที่โทรศัพท์เราด้วยครับ ในกรณีบางทีเราทานข้าวแล้วลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่โต๊ะลุกเดินไปหน้าร้านอย่างเงี้ยครับ tag ก็จะแจ้งเตือนเราก่อนทำให้เราไม่ลืมของของไม่หาย
ครับ
ครับครับฟังก์ชันที่ สอง คือสามารถหาของได้ คือเราเอา tag ไปห้อยกับกล้องกระเป๋ากล้องกระเป๋าตังค์กุญแจรถกุญแจบ้านอะไรก็ได้ครับแล้วเราลืมว่าอยู่ไหน
อื ม ครับ
เราสามารถกดกดหาจากแอปได้ครับผม
ครับ
ก็คือกดหาได้เลยว่าให้ตัว tag มันส่งเสียง
ครับ อู้
กดที่แอปนะครับ
นึกว่าใช้หาอย่างเดียว
อ่า ให้ tag มันส่ง
มีไฟกระพริบด้วย
คือเผื่อลืมของในบ้านเนี่ยครับก็กดให้ tag ส่งเสียงได้
ครับ
กับฟัง
เป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจมาก
แล้วราคาแค่สามร้อยสิบเก้าบาทเองครับ
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ฉลาดขนาดนี้ผมนึกว่าแบบต้องมีหลักพันแล้วนะฮะ
สามหกเก้าบาทเท่านั้น
เยี่ยมมากเลยอะ ผมคิดว่ากระเป๋าที่ดูดีมีสไตล์แบบนี้ก็เหมาะกับกล้องของคุณเหมือนกันนะฮะ ยังไงลองมาเยี่ยมชมได้กระเป๋าเขาดูดิ คู่สีที่ใช้นะครับ หรือว่าเอ่อบางคนอยากได้ น่ารักน่ารักขึ้นมาหน่อย เขาก็มีให้เลือกนะครับ หลายรุ่นหลายขนาดนะฮะ หลากหลายสีสันมากมายนะครับ ลองมาเยี่ยมชมกันได้ที่บูธของบริษัท Mark Macross ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับไฮไลท์กล้องใหม่ๆที่มาเปิดตัวกันในงาน Big Camera Big Pro Days ครั้งที่ สิบ ที่เป็นสุดยอดมหกรรมกล้องถ่ายรูปแห่งทศวรรษเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนี้นะครับ งานนี้เนี่ยรวบรวมแบรนด์กล้องชั้นนำอีกเยอะแยะมากมาย แถมยังมีกิจกรรมต่างๆให้คุณเข้าร่วมอีกเพียบเลยด้วย และอย่าลืมนะครับ งานนี้ยังจัดอยู่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม เป็นถึงวันที่ สี่ กันยายนเลยทีเดียว แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณไปสนุกสนานกับการถ่ายภาพอย่างสร้างสรรค์ในแบบ Look at Me Special สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ